ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ พี่น้องจ๋ามาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ป้าได้เมี่ยงปลานิลพี่น้อง มื้อนี้ป้าเฮ็ดเมี่ยงปลานิล มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวนำป้าแซ่บๆนะจ้า สีสันน้ำพริกนะคะ มีผักแกล้มจ้ะพี่น้องเมี่ยงค่ะ มื้อนี้กินอาหารอ่อนๆค่ะ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อมากินเมี่ยงปลานิลนำป้าจ้ามาเลยจ้า แซ่บๆจ้าแซ่บๆจ้า ยั่วๆค่ะยั่วๆยั่วๆ